สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครวันนี้ก็จะนำเสนอเป็นตอนสุดท้ายของเรื่องราว สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก ล้มระบอบเผด็จการทหาร ของ อดีตนายกรัฐมนตรีจอมพลถนอมกิติขจร ใน ระยะเวลาเพียงหนึ่งปีนะคะ พลังนักศึกษาก็ได้พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาที่ ถนอมกิติขจรเป็นนายกรัฐมนตรี จากการเดินขบวนประท้วงในท้องถนนที่เริ่มด้วยประเด็นกระตุ้นความรักชาติ แล้วก็เคลื่อนเข้าสู่ประเด็นรัฐธรรมนูญและประชาธิปไตย จากการรณรงค์ต่อต้านสินค้าญี่ปุ่นเป็น เรื่องเบื้องต้นก่อน มาถึงจนกระทั่งการต่อต้านการแทรกแซงความอิสระ ของศาล โดยคัดค้านประกาศของคณะปฏิวัติ ฉบับที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า จนกระทั่งสามารถระดมนักศึกษามาร่วมชุมนุมได้มากถึง สองหมื่น คน แล้วก็สามารถจัดการเดินขบวนชุมนุมข้ามคืนแบบปิดถนนราชดำเนิน ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เป็นครั้งแรก เมื่อปลายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งก็เป็นกรณีที่ สัมพันธ์กันกับเฮลิคอปเตอร์ของทหาร ตกลง โดยมีกลุ่มของ ล่าสัตว์ป่าที่ทุ่งใหญ่นเรศวร แล้วก็การคัดค้านการถอนชื่อเก้านักศึกษา ออกจากการเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยรามคำแหง หลายเรื่องเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันในขณะนั้น ทุกอย่างมาประทุ ก็คุกรุ่นขึ้นเรื่อยๆ ทั้งยังได้รับพร จากในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งพระองค์ทรงตรัสว่า ถ้าจำเป็น ก็เดินเถิด ไม่เคยบอกว่าไม่ให้เดิน อันนี้คือพระดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าเวลานั้นนะคะ ตามแนวคิดราชประชาสมาสัย นิสิตนักศึกษาสามารถเป็น Yellow Guard ซึ่งจะเป็นพลังในการปราบคอร์รัปชันของสังคมได้ แล้วก็สร้างระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหาพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขอย่างแท้จริง ทั้งนี้เนี่ยการเรียกร้องของนักศึกษาโดยฝ่ายนิสิตนักศึกษาต่อที่มีต่อรัฐบาล ถนอมในเวลานั้นเนี่ยนะคะก็ขอให้ มีรัฐธรรมนูญฉบับถาวรภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เสมือนเข็มนาฬิกาที่ทุกฝ่ายจับจ้องว่า จะเกิดการเปิดฉาก การทางการเมืองอย่างไรต่อไปในระหว่างฝ่ายนักศึกษากับฝ่ายระบอบถนอมกิติขจร ในวันและเวลา ที่ห้าตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นายธีรยุทธบุญมี ซึ่งเพิ่งสิ้นวาระหนึ่งปีในการดำรงตำแหน่งเลขาธิการศูนย์กลางนิสิต นักศึกษาแห่งประเทศไทย สนทนะคะชื่อย่อสนท ในเวลานั้นได้รับเลือกให้เป็นผู้ประสานงานกลุ่มเรียกร้องรัฐธรรมนูญจัดแถลงข่าวที่สนามหญ้า บริเวณหน้าอนุสาวรีย์ทหารอาสาด้านเหนือของสนามหลวง ใกล้ๆกับ พระราชวัง หน้านะคะบริเวณราชวังหน้าลงตรงบริเวณโรงละครแห่งชาติ หัวโค้งตรงโรงละครแห่งชาติ ได้มีการประกาศแถลงข่าว ใกล้ๆกับสะพานพระปิ่นเกล้าที่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยนะคะเป็นปีที่สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเพิ่งจะสร้างเสร็จใหม่ๆพร้อมกับสมาชิกราวๆสิบคนนะคะของนายธีรยุทธพร้อมด้วยนายโดยแกนนำก็คือนายธีรยุทธบุญมี ก็ได้มีการร้องเรียกร้องรัฐธรรมนูญของกลุ่ม ขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์สามข้อนะคะ ข้อแรกก็คือเรียกร้องให้รัฐบาลร่างรัฐธรรมนูญ และประกาศใช้ให้เร็วที่สุดโดยสันติวิธี ข้อที่สอง เอ่อ เป็นข้อที่เกี่ยวกับ การให้การศึกษา เรื่องรัฐธรรมนูญแก่ประชาชน แล้วก็การกระตุ้นให้ประชาชนเนี่ยสำนึก แล้วก็หวงแหนในสิทธิเสรีภาพ ของเอ่อความเป็นมนุษยชน ทั้งนี้เนี่ยจะเป็นการ ดำเนินการอย่างเปิดเผยการรณรงค์ใน ช่องทางต่างๆจะมี ระยะเวลาประมาณสองเดือนนับจากวันนี้เป็นต้นไป พร้อมทั้งก็นำรายชื่อของ ผู้ที่ลงนามได้ได้มีการร่วมกันลงนามเรียกร้องรัฐธรรมนูญหนึ่งร้อยคนแรก ซึ่งประกอบไปด้วยบุคคลในแวดวงต่างๆเอานำมาเปิดเผยในการชุมนุมแล้วก็ประกาศในครั้งนั้น ครั้งนั้นเนี่ย ช่วงเวลาเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยนะคะรองอธิบดีกรมตำรวจ ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเนี่ยนะคะว่าหากการเรียกร้องครั้งนี้ทำให้เกิดการเดินขบวนขึ้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินการจับกุมทันทีเพราะเป็นการผิดกฎหมายของคณะปฏิวัติ ที่ห้ามการชุมนุมทางการเมืองในที่สาธารณะตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป ส่วนพันเอกณรงค์กิติกจรให้สัมภาษณ์ว่า หากมีการเดินขบวนแล้วไม่ผิดกฎหมายกฎหมายอีก ผมก็จะนำทหารมาเดินขบวนบ้างเพราะทหารก็ไม่อยากที่จะไปรบเหมือนกัน อันนี้เขาเรียกเป็นการเอ่อเขาเรียกว่าท้าทายนะคะในมุมของทางสายทหาร เอ่อการคำขู่ต่างๆของเอ่อไม่เป็นผลนะคะ เพราะว่าเช้าวันที่หกตุลาคม กลุ่มเรียกร้องรัฐธรรมนูญทั้งหญิงชาย ราวๆยี่สิบคน ก็เริ่มเดินรณรงค์ถือป้าย เรียกร้องให้คืนอำนาจแก่ประชาชนและแจกใบปลิวเรียกร้องรัฐธรรมนูญที่บริเวณท้องสนามหลวง ซึ่งขณะนั้นเนี่ย มีตลาดนัดวันหยุดขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศ ทางกลุ่มก็ยังมีการเผยแพร่วารสารขนาดยี่สิบแปดหน้าที่คาดว่าจะออกทุกทุกสิบห้าวัน ฉบับแรกนี้พาดหัวขนาดใหญ่บนหน้าปกว่า กลุ่มเรียกร้องรัฐธรรมนูญ มีบทสัมภาษณ์และก็ข้อเขียน ของบรรดานักวิชาการนะของนักหนังสือพิมพ์ ในแบบหนังสือพิมพ์ฉบับละบาท บนหน้าปกขาวดำเป็นภาพลายมือที่เพิ่งประดิษฐ์ขึ้นโดยนำพระราชปณิธานสำคัญของพระปกเกล้าเมื่อครั้งที่ทรงสละพระราชสมบัตินำเสนอเอาไว้ด้วยข้อความว่าข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้า อยู่เดิม ให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้า มิยินยอม ยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใด คณะใดโดยเฉพาะ เพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาด และโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของราษฎร อันนี้เป็นข้อความใน พระราชดำรัสพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้า รัชกาลที่เจ็ด เมื่อครั้งที่ทรง สละราชสมบัติ จะเห็นได้ว่าด้านหนึ่งเนี่ยนักศึกษากลุ่มนี้แสดงถึงความคิด ประชาธิปไตยที่เน้นว่าอำนาจสูงสุดของ อยู่เป็นของประชาชน ขณะเดียวกันก็มีแนวคิด ราชาราชนิยม หรือวาทกรรมกษัตริย์ ประชาธิปไตยว่าอำนาจสูงสุดดั้งเดิมนั้นเป็นของพระมหากษัตริย์สองแนวคิดนี้ได้ผสมผสานกันและนำมาใช้ในการต่อสู้กับเผด็จการทหารในระบอบของถนอมกิติขจรในเวลานั้น หลังการประชาธิปไตยที่ปรากฏในใบปลิวนะคะคำประกาศเชิญชวนร่วมกันเรียกร้องรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย มันแตกต่างจากหลักการประชาธิปไตยแบบไทยที่นำเสนอโดยจอมพลถนอมที่มุ่งเน้นการตัดสินใจของผู้นำแล้วก็เชื่อมั่นในการตัดสินใจของผู้นำให้เป็นไปอย่างรวดเร็วโดยคำประกาศของฝั่งถนอมนะคะคือ ระบอบเผด็จการถนอมเนี่ยเขาก็เองเขาก็ประกาศตนว่าเขาเนี่ยเป็นประชาธิปไตย แต่มันเป็นประชาธิปไตยคนละรูปแบบที่ เรานักศึกษาและประชาชนต้องการ เป็นประชาธิปไตย แบบ เรียกว่าโดยหลักการเผด็จการกึ่งกึ่งเผด็จการนั่นเอง ในส่วนหนึ่งของประกาศของฝั่งของจอมพลถนอมกิติขจรนั้นมีข้อความว่า ประเทศไทยเป็นของชาวไทยทุกคน อันหมายความว่าบรรดาทรัพยากรทั้งมวลการจัดสรรผลประโยชน์ของทรัพยากร อำนาจอธิปไตยในการปกครองการบริหารการป้องกันประเทศการจัดระบบสังคมเพื่อให้เกิดและก็รักษาไว้ซึ่งความสงบ เสรีภาพเสมอภาคและความยุติธรรม เป็นของประชาชนชาวไทยทุกคนโดยเท่าเทียมกัน อันนี้เป็นข้อความประกาศของฝั่งรัฐบาลของถนอมกิติขจรซึ่งก็อ้างในความเป็นประชาธิปไตยตามแนวทางของตนเองนะคะ หลักการเช่นนี้เนี่ยมันก็ก่อให้เกิด สิทธิสิทธิและหน้าที่ของประชาชน เพื่อร่วมกันกำหนดความเป็นไปของชาติ การสร้างสรรค์ความสมบูรณ์สันติสุขให้เกิดขึ้นใน กลุ่มของ ชุมนุมชนชาวไทยทั้งหลาย คำประกาศของกลุ่มที่เรียกร้องรัฐธรรมนูญ ชี้ว่าหลักการดังกล่าวเนี่ยถูกทำลายลงไปด้วย การทำรัฐประหาร เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทำให้ผู้ปกครองเนี่ย ไม่ได้รับความยินยอมพร้อมใจจากประชาชน สิทธิเสรีภาพของประชาชนถูกจำกัด การบริหารบ้านเมืองขึ้นอยู่กับการ ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลมากกว่าหลักการส, สภาพเศรษฐกิจการเมืองและสังคมขมวดปมแห่งความยุ่งยากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆความยุติธรรมในสังคมลดน้อยลงไปเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดผลร้ายต่อการอยู่รอดของชาติในระยะยาว ในระหว่างการเดินรณรงค์ของนักศึกษา ที่เข้าร่วมสมทบ แล้วก็แยกกลับไปก่อนบ้าง บางบางกลุ่มก็ยังอยู่ยืนหยัดอยู่ในการเดินรณรงค์ เมื่อกลุ่มของการเดินรณรงค์เรียกร้องประชาธิปไตยเอ่อเรียกร้องรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะมาถึงบริเวณย่านประตูน้ำ ในช่วงบ่ายก็ถูกตำรวจจับกุมไปสิบเอ็ดคนในข้อหามั่วสุมชุมนุมทางการเมืองตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป มีความผิดตามประกาศคณะปฏิวัติ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ฉบับที่สี่ แล้วก็ต่อมาก็มีการจับกุมนักศึกษาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนรวมเป็น สิบสอง คน พร้อมกับเพิ่มข้อหาขบฏ ในราชอาณาจักรเข้าไปด้วย เอ่อ แล้วก็ยังได้จับกุม จับอดีตสสนครพนมอีกคนหนึ่งนะคะ ผู้ถูกจับทั้งหมดรวม เป็นทั้งหมด สิบสาม คน หรือ ตั้งฉายาว่า สิบสาม กบฏ ถูกนำไปขังที่เรือนจำกลางบางเขน ซึ่งเป็นคุกนักโทษการเมือง ฝ่ายของถนอมก็เชื่ออย่างมากว่าการเคลื่อนไหวของนักศึกษานั้นถูก ปลุก ปลุกปั่นจากอาจารย์และนักการเมือง เพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในรัฐบาล แล้วก็พวกคอมมิวนิสต์เป็นต้นเหตุ อันนี้คือความเชื่อของฝั่งถนอมนะคะ เชื่อว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังของนักศึกษานั้น เป็นเป็นพวกอาจารย์และก็นักการเมืองที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล หรือก็เป็นพวกคอมมิวนิสต์นะพรรคคอมมิวนิสต์เป็นต้นเหตุ ร่วมกัน ขณะที่พรรคกันพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในเวลานั้นนะคะ พคทนะคะชื่อย่อของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย สรุปตนเองว่าพคทมีบทบาทจำกัดในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา ไม่มีบทบาทนำ แต่เป็นเพียงผู้สนับสนุนช่วยเหลือการเคลื่อนไหวของมวลชนที่มีเจตนา มีเจตนารมณ์ต่อประชาธิปไตย อันนี้เป็นคำแถลงการของพคทนะคะหรือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในขณะนั้น เช้าวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อมท ออกใบปลิว แถลงการถึงเพื่อนนักศึกษาโต้แย้งการตั้งข้อหามั่วสุมชุมนุมทางการเมืองของเอ่อบรรดา สิบสาม ขบฏ ที่ถูก ตั้งข้อหาและถูกจับ ตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปแล้วก็ ใส่ข้อหาขบฏใน เป็นกบฏในราชอาณาจักรด้วย โดยกล่าวสรุปการกระทำของรัฐบาล ต่างหากที่เป็นการกระทำที่ขบฏต่อราชอาณาจักร รัฐบาลชุดนี้ได้ใช้อำนาจรัฐกฎหมายคุกตารางอย่างไร้มนุษยธรรม และเกินขอบข่ายของกติกา ดังนั้นจึงขอเรียกร้องการรวมพลังของนักศึกษาจนกว่าจะได้ชัยชนะอันเด็ดขาด วิธีการที่ใช้การต่อสู้ครั้งนี้ คือธรรมศาสตร์จะไม่มีการสอบจนกว่าชัยชนะขั้นเด็ดขาดจะเกิดขึ้นเป็นของเรา ช่วงนั้นเป็นช่วงเดือนตุลาคมซึ่งเป็นช่วงใกล้ๆปิดเทอม ภาคการศึกษาแรกนะคะแล้วก็จะเป็นช่วงที่จะมีการสอบปลายภาคด้วยนักศึกษาธรรมศาสตร์ตอนนั้นก็ คัดค้านที่จะเข้าสอบ ไม่ยอมเข้าสอบนะคะประท้วงก่อนที่จะได้รับเขาเรียกว่าความยุติธรรมหรือได้รับชัยชนะ วันเดียวกันนั่นเองนะคะกลุ่มอิสระวสประสานมิตร ตอนนั้นมสวเนี่ยมีชื่อว่าวิทยาลัยการศึกษา ประสานมิตรนะคะยังไม่ได้รวมตัวกันเป็นมหาวิทยาลัย อย่างในปัจจุบันนี้ ก็ออกแถลงการคัดค้านการกระทำของฝั่งรัฐบาล เพราะการกระทำดังกล่าวถือว่า รัฐบาลไม่ได้ประสงค์ที่จะให้มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง เพียงแต่ว่า เรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ ถูกจับภายในวันที่สิบห้าตุลาคม แล้วก็ขอเรียกร้องข้อที่สองนะคะคือข้อแรกเนี่ยทางวสประสานมิตรเนี่ยกลุ่มอิสระวสประสานมิตรเนี่ยขอให้ปล่อย ปล่อยตัวสิบ สิบสามกบฏภายในวันที่สิบห้าตุลาคมแล้วก็ข้อที่สองขอให้รัฐบาลประกาศใช้รัฐธรรมนูญภายในวันที่สิบธันวาคม หรืออีกสองเดือนข้างหน้าส่วนสโมสรนักศึกษาของมหาลัยมหิดลนะคะซึ่งก็เข้ามาร่วมด้วยแล้วก็ออกแถลงการณ์ วันที่สิบตุลาคม ชี้แจงว่าการกระทำของรัฐบาลที่จับกุมบุคคลทั้งสิบสามคนนั้น เป็นเหตุการณ์อันน่าอัปยศ รัฐบาลเผด็จการมุ่งปิดปากเสียงประชาชนควบคุมนักศึกษา สร้างสถานการณ์ต่างๆเพื่อตบตาประชาชน การกระทำขัดขวางการเรียกร้องรัฐธรรมนูญนับว่าเป็นขบฏต่อประชาชนจึงเรียกร้องรวมพลังมหิดลเพื่อให้ได้มาซึ่งอิสรภาพของทั้งสิบสามคน องค์การนักศึกษาครูแห่งชาติก็เข้ามาร่วมอีกองค์กรหนึ่งนะคะ ออกแถลงการถึงเพื่อนนักศึกษาครู เมื่อวันที่สิบตุลาคมเพื่อคัดค้านการกระทำของรัฐบาลทรราชอัน บัดซบ ที่ตลอดมาใช้รัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือสนองความมักใหญ่ใฝ่สูงความใคร่ของทหารในคราบของนักการเมืองจอมปลอมเป็นเพียงบางกลุ่มเท่านั้น อันนี้ก็เรียกการเรียกร้องก็งดให้ นะคะกลุ่มของทางมหิดลเนี่ย ให้งดการเรียนและเข้าร่วมชุมนุมที่ธรรมศาสตร์ขจัดความกลัวมุ่งมั่นจงมุ่งมั่นในการทำลายล้างความอัปยศของรัฐบาลทรราช ตัวอย่างการแถลงการเหล่านี้เนี่ยเราจะสังเกตว่าในกลุ่มต่างๆของนักศึกษาจากหลายๆสถาบันเนี่ยนะคะ จะมีคำแถลงการที่ ชี้ถึงจุดแตกหัก มุ่งไปถึงจุดแตกหักระหว่างนิสิตนักศึกษากับรัฐบาลถนอมในเวลานั้น ที่พวกเขาเนี่ยเรียกว่า รัฐบาลทรราช โดยเรียกถนอมว่าเป็นทรราช แต่ ที่เป็นจุด ศูนย์กลางคือที่มหาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะจุดศูนย์รวมจุดศูนย์กลางของนักศึกษาทั้งหมดเนี่ย ก็ได้มีการ ตั้งเวทีอภิปรายนะคะเชิญชวนที่เราเรียกว่าไฮปาร์คสมัยก่อนเราเรียกว่าไฮปาร์คตั้งเวทีอภิปรายเชิญชวนให้นักศึกษาที่กำลังเดินไปเดินมาผ่านไปผ่านมาเนี่ยเข้ามาเพื่อจะเข้ามาสอบในวันแรกเนี่ย ให้ ไม่ให้เอ่อเรียกว่างดการสอบงดเข้าสอบงดเข้าห้องสอบแล้วเข้ามาร่วมชุมนุม ที่ข้างตึกโดมด้านลานโพประตูท่าพระจันทร์ ช่วงแรกๆเนี่ยแทบจะไม่มีคนหยุดฟังฝ่ายอมทแถลงการเลย แล้วก็กลุ่มอิสระดำเนินการให้มีการปิดห้องสอบเพื่อนักศึกษาจะได้ไม่ต้องเข้าไปร่วมเพื่อจะพานักศึกษาทั้งหมดเนี่ยไปร่วมชุมนุม แล้วก็ไม่ต้องพะวงกับการสอบ แต่ทั้งนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าฝ่ายบริหารมหาลัยเนี่ย จะตัดสินใจยังไง ในวันเดียวกันนั้นนะคะคณะรัฐมนตรีมีประชุมประจำทุกวันอังคารก็เริ่มประชุมเวลา สิบโมงยี่สิบนาที ยี่สิบนาที วาระเรื่องของการวาระแรกเลยในที่ประชุมวันนั้นเนี่ย รัฐบาลก็พูดถึงเรื่องการจับกุมบุคคล สิบสาม คนที่ตั้งชื่อว่าควบคุมตัวนายไขแสงสุขใสกับพวก ที่ชุมนุมได้มีการพิจารณาร่างคำสั่งของนายกรัฐมนตรีเพื่อใช้อำนาจมาตรา สิบเจ็ด สั่งควบคุมตัวคนเหล่านี้ไว้ก่อนจนกว่าจะสอบสวนเสร็จตามการเสนอของจอมพลถนอม แล้วก็มีวาระเรื่องของการเคลื่อนไหวในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ถนอมก็ยังสั่งให้รัฐมนตรีว่าการทบวงมหาวิทยาลัย ของรัฐ ติดต่อให้มหาวิทยาลัยต่างๆทำการสอบต่อไปนี่เขาเรียกวิ่งใช้อำนาจรัฐนะคะผ่านทางทบวงมหาลัยผ่านทางข้าราชการที่กำกับดูแลมหาลัยต่างๆ ตั้งแต่วันที่สิบตุลาคมทั้งนี้เพราะว่า มีผู้ประเมินสถานการณ์การชุมนุมในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อันสืบเนื่องมาจากการเรียกร้องรัฐธรรมนูญแล้วก็ปฏิกิริยาของนักศึกษาที่ถูกจับตัวไป โดยเสนอว่าหากให้มีการ ปิดมหาลัยมหาวิทยาลัยหรือยุติการสอบจะทำให้นักศึกษามีเวลาว่างและไปรวมพลังกันมากขึ้น รวมพลังกันติด การชุมนุมของคณะรัฐมนตรีในวันนั้นเนี่ยนะคะ นับว่าเป็นครั้งสุดท้ายก่อนสิ้นสุดระบอบถนอม ที่เริ่มต้นมาเกือบสิบปีก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะนับตั้งแต่จอมพลสฤษดิ์ สิ้นชีพ ฟังฝ่ายของคณาจารย์ธรรมศาสตร์นะคะสองร้อยห้าคน ร่วมลงนามในจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีเรียกร้องให้ปล่อยสิบสามผู้บริสุทธิ์ เพื่อให้เหตุการณ์สงบโดยเร็ว นอกจากนี้ยังมีการเสนอให้ทางฝ่ายบริหารธรรมศาสตร์พิจารณาเลื่อนการสอบ ออกไปก่อน ทางอมทก็ยื่นหนังสือถึงอธิการบดีขอให้เลื่อนการสอบ ในบ่ายวันที่เก้าตุลาคมนั้นเนี่ย โดยมีการประชุมพิเศษของคณะคณบดีในมหาลัยระหว่างการประประชุมกันอยู่ก็มีการส่งข้อความที่ เป็นคำกล่าวของจอมพลประภาสจารุเสถียรรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยด้วยเนี่ย แล้วก็ ข้อความจากอธิบดีกรมตำรวจว่าไม่อยากให้เลื่อน จะให้ตำรวจมา หักโซ่ประตูก็เอา คือเนื่องจากว่านักศึกษาไปคล้องโซ่ประตูห้องสอบ ก็เข้าห้องสอบไม่ได้ นี่ทาง จอมพลประภาส แล้วก็อธิบดีกรมตำรวจก็มีโน้ตหรือมีข้อความส่งมาให้อธิการบดีบอกว่าไม่ต้องเลื่อนสอบ แล้วก็จะให้ตำรวจเนี่ยมาตัดโซ่ที่ล็อกประตูห้องสอบ ก็เดี๋ยวจะดำเนินการให้ แต่ในที่ประชุมเนี่ยของอธิอธิการบดีนะคะ เห็นว่าจะ ทำตามนั้นไม่ได้นะคะ มันจะมีปัญหาเพราะว่าจะไปทำตาม จอมพลประภาสจารุเสถียรแล้วก็อธิบดีกรมตำรวจสั่งมาเนี่ยไม่ได้ จึงมีมติให้เลื่อนสอบ ฝ่ายราชเลขาธิการก็ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด แล้วก็แจ้งถึงนายสัญญาว่า ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงเห็นว่า มติและเหตุผลของคณบดีเห็นชอบแล้วคือในหลวงท่านติดตามการเคลื่อนไหวในทุกๆมิตินะคะและท่านเองท่านก็ให้กำลังใจนักศึกษาให้กำลังใจฝั่งอาจารย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในเวลานั้นพยายามยืนยันเหตุมติและเหตุผลของคณบดีนั้นถูกต้องชอบธรรมแล้วเพื่อเป็นการสนับสนุนการที่นายสัญญาได้รับข่าวสารอย่างใกล้ชิดจากราชสำนัก และก็ทำให้สัญญาตระหนักว่าฝ่ายรัฐบาลคิดเอาจริงกับนักศึกษา แล้วก็มีผู้ที่อยากให้เกิดการนองเลือดขึ้น สัญญาจึงทำใบปลิวถึงนักศึกษาธรรมศาสตร์บันทึกความรู้สึกของอธิการบดีเพื่อให้นักศึกษาทราบว่า ความคิดจิตใจระหว่างกันเป็นห่วง นะไม่อยากให้มีการ ประทะ รุนแรงแล้วก็เกิดการนองเลือดขึ้นไอ้ความรุนแรงแล้วก็ย้ำว่า เอออย่าได้ออกไปนอกรั้วมหาลัยธรรมศาสตร์เป็นอันขาดคือให้ชุมนุมกันอยู่ภายในมหาลัย บทบาทของผู้บริหารมหาลัยธรรมศาสตร์เอื้อให้นักศึกษาสามารถจัดการชุมนุมต่อไปได้ อย่างปลอดภัย ที่น่าสังเกตนะคะก็จะเห็นว่าผู้บริหารของมหาลัยธรรมศาสตร์สถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ยก็ไม่แสดงการคัดค้าน การต่อต้าน การเข้าร่วมชุมนุมของนักศึกษาแต่อย่างใด นะคะเหตุการณ์ก็ประทุขึ้นในที่สุดจากมหาลัยธรรมศาสตร์จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลามหาวิปโยคนะคะเรื่องราวของเอ่อวีรชนที่เสียชีวิตในวันนั้นคงไม่พูดรายละเอียดของเหตุการณ์ในวันนั้นเพราะทุกทุกท่านเนี่ยเคยได้ยินได้ฟังผ่านสื่อหรือการรายการหลายๆรายการมาแล้ว ผู้จัดขอสรุปในช่วงท้ายของรายการของตัวเองวันนี้ว่าเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ย มีวีรชนเสียชีวิตทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด คน บาดเจ็บทั้งหมด แปดร้อยห้าสิบเจ็ด คน มีงานพระราชทานเพลิงศพวีรชนโดยการสร้างเมรุขึ้นที่สนามหลวง ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สอง พันห้าร้อยสิบเจ็ด เวลาบ่ายโมงก็มีผู้ไปร่วม เอ่อ เขาเรียกว่าในพิธีเผาศพนะคะของบรรดาวีรชนต่างๆนั้นมากมาย เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลานั้นทำให้สามทรราชนะคะ และก็ภรรยารวมทั้งหมด หก คนเนี่ย ถูกยึดทรัพย์อย่างเด็ดขาดในสมัยรัฐบาลท่านสัญญาธรรมศักดิ์ ซึ่งเป็นรัฐบาลที่พระราชทาน เอ่อ ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานแต่งตั้งให้ เอ่อ เพื่อมา ขัดตราทัพทั้งหลาย ยุติปัญหาทั้งหลาย ทำให้สามทรราชและก็ภรรยาทั้งหกคนเนี่ยโดนยึดทรัพย์ เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาก็นับว่าเป็น ปรากฏการณ์ของพลังประชาชนครั้งสำคัญของประเทศ เอ่อ ทำให้ฉากทัศน์ของการเมืองไทยเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง มาจนทั้งถึงทุกวันนี้ สิบสี่ ตุลาคือชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ของระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขอย่างแท้จริง หรือระบอบเอ่อราชประชาสมาสัย หรือว่าระบอบประชาธิปไตยแบบไทยที่ทหารมักจะใช้เรียกก็คงไม่ผิด วันนี้ล่วงเวลาของรายการเลียบพระนครก็หมดลงแล้วนะคะ ติดตามเวลารายการเลียบพระนครได้ใหม่ในคราวต่อไปนะคะ วันนี้ดิฉันธนพันธ์บุญยรัตน์กลินต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ